สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านเนาะค่ะ กลับมาพบมาพ้อกับเจ๊ตาพารวยคือเก่าค่ะ ในทางช่องยูทูบเนาะ วันนี้เจ๊ตาจะมาวางแนวทางของฮานอยค่ะ รูดสามนอยค่ะ ฮานอยออกทุกมื้อเนาะพี่น้อง ออกทุกวันฮานอย แต่ในช่องของเจ๊ตาจะมีรูดสามนอยเนาะค่ะ จะมีรอบพิเศษสี่โมงครึ่ง ปกติห้าโมงครึ่ง วี ไอ พี หนึ่งทุ่มครึ่งค่ะ เจ๊ปากแดงค่ะพี่น้อง ประวัติของเพิ่น วันที่ยี่สิบสี่ที่ผ่านมาเป็นเมื่อวานนี่เนาะค่ะ มีไผตามเจ๊ปากแดงบ่ค่ะ รูดสามนอยของเพิ่นเข้าไปสองรอบเนาะค่ะ เข้าไปสองรอบ วี เอ เข้าไปรอบเดียวค่ะ รอบเดียว แต่จะมีตัวตด ตัวตดเพิ่นค่ะนี่ วี ไอ พี นี่ เจ็ดศูนย์ห้า วี ไอ พี ออกห้าเจ็ดศูนย์เนาะค่ะ เพิ่นถืกตัวโตด แล้วก็สองตัวบนค่ะ ของเจ๊ปากแดง เพิ่นเข้าอยู่ค่ะ เจ๊ปากแดง เพิ่นเดินอยู่เนาะ แนวทางของเพิ่นก็ยังถือว่าเดินอยู่เนาะค่ะ เข้าไปหนึ่งรอบเนาะ รอบ วี ไอ พี เจ๊ปากแดงเนาะค่ะ เข้าไปสามตัวตดค่ะ สามตัวตดของเจ๊ปากแดง มาเบิ่งแนวทางใหม่ของเพิ่นมื้อนี้วันที่ยี่สิบห้าเนาะค่ะ วันที่ยี่สิบห้าไปต่อกับเจ๊ปากแดง ไปต่อมื้อแลงเนาะค่ะ มื้อแลง รูดสามนอยค่ะ เจ๊ปากแดงรูดสามนอย วิ่งรูดเพิ่นให้มาหกกับสี่ค่ะ สองตัวสี่หาง หกศูนย์ หกหนึ่ง สี่เจ็ด สี่หก เบิ้ลหกหก สี่สี่ สามตัวสามหางค่ะ หกสี่เจ็ด หกหกหนึ่ง ศูนย์ศูนย์หกค่ะ วิ่งรูดเพิ่นเด่นทอกัน หกกับสี่ค่ะ เจ๊ปากแดง เน้นหกหนึ่ง สี่หก หกหกหนึ่งค่ะ สามตัวเน้นหางเดียว แคปหน้าจอค่ะ ใครจะไปต่อเนาะ กับเจ๊ปากแดง รูดสามนอยค่ะ มื้อแลงฮานอยออกทุกวันเนาะ กราบขอบบุญขอบคุณเจ๊ปากแดงหลายๆเด้อค่ะ ที่เอาแนวทางมาวางทางช่องของเจ๊ตาเนาะค่ะ สำหรับแนวทางของเพิ่น กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงค่ะ แคปหน้าจอค่ะ ใครจะไปต่อกับเจ๊ปากแดงเนาะ แคปหน้าจอ ถ้าใครจะไปต่อ เจ๊ตาค่ะ ของเจ๊ตาหลุดไปค่ะพี่น้อง บ่เดินแนวทางของเจ๊ตา จะได้หาใหม่พัฒนาใหม่บ่แนวทางเนาะพี่น้อง <laughs> เอฟซีว่า เอฟซีว่าจั่งใด ซอกหาตัวเจ๊ตาพัฒนาแนวทางขึ้น อันคำนวณออกมาแหมว่าติ อันรูดสามนอยนี่เนาะ เข้ายาก หาสูตรใหม่อีกเด้อเจ๊ตาว่าติ หาสูตรใหม่อีกแน่ พัฒนาสูตรอีกแน่ว่าติ รูดสามนอยแหม เลขทุกตัวเอามาวางเพื่อเป็นแนวทางเนาะค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเป็นอย่างสูงเนาะค่ะ รูดสามนอยของเจ๊ตา เอ้า กำลังแรงใจมีหลายอยู่ดอกค่ะ ไปต่อสู้ใหม่ ไปใหม่มื้อนี้สามรอบคือเก่าเนาะค่ะ วิ่งรูดค่ะ เจ๊ตาให้สี่กับหนึ่ง วันที่ยี่สิบห้าเนาะ เป็นมื้อนี้ ยี่สิบห้า สี่หก สี่เจ็ด หนึ่งแปด หนึ่งเจ็ดค่ะ สองตัวสี่หางเนาะ เบิ้ลสี่สี่กับหนึ่งหนึ่งค่ะ สามตัวสามหาง สี่หนึ่งแปด สี่หนึ่งสาม หนึ่งสี่เจ็ดค่ะ วิ่งรูดเด่นท่อกันเด้อค่ะ เจ๊ตาให้หนึ่งกับสี่ เน้นสองหางค่ะ สองตัว สี่เจ็ดกับหนึ่งแปด หางเดียวค่ะ สามตัว หนึ่งสี่เจ็ด แคปหน้าจอค่ะ ไผจะไปต่ออันกับเจ๊ตา รูดสามนอยเนาะค่ะ รอบพิเศษปกติ วี ไอ พี ค่ะ ไผจะไปต่อกับเจ๊ตาค่ะ แคปหน้าจอค่ะ พิจารณาเบิ่ง ซิมซิมเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> ซิมซิมเบิ่ง อ่า ไปน้อยกับไอ้ลองเบิ่งเจ๊ตารูดสามนอยก่อนนะว่าติ เป็นจั่งใดน้อ สูตรของเจ้าว่าติ รูดสามนอยค่ะ ฮานอย อ.น้อยนำโชค หลุดไปคือกัน บ่เป็นหยังค่ะ เจ๊ตาให้กำลังใจ กราบขอบบุญขอบคุณ อ.น้อยนำโชคเนาะค่ะ ที่เอาแนวทางมาวางทางช่องของเจ๊ตา กราบขอบพระคุณหลายๆค่ะ อ.น้อยนำโชค รูดสามนอยค่ะ วิ่งรูดเพิ่นให้เจ็ดกับห้า สา สองตัวนี่สี่หางค่ะ สองตัวสี่หาง เจ็ดสี่ เจ็ดสาม ห้าเก้า ห้าแปดค่ะ เบิ้ลเจ็ดเจ็ด ห้าห้า สามตัวสามหางค่ะ เจ็ดห้าเก้า เจ็ดเจ็ดสี่ ห้าห้าแปด วิ่งเด่นเจ็ดค่ะ เด่นเจ็ดรองห้า เน้นสองหาง เจ็ดสี่กับห้าแปดค่ะ สามตัวเน้นหางเดียว เน้นหางเดียว เจ็ดเจ็ดสี่ค่ะ แคปหน้าจอค่ะ ใครจะไปต่อกับ อ.น้อยนำโชคเนาะ แล้วไปต่อค่ะ ไปต่อเป็นของใคร แนวทาง แนวทางพ่อเก่งค่ะ จับตามองพี่น้อง พิจารณาเบิ่งเอาแนวทางของเพิ่น แนวทางพ่อเก่ง เข้าไปสองรอบเนาะค่ะ เป็นเมื่อวานนี่ยี่สิบสี่เพิ่นเข้าสองรอบปกติ รอบปกติเข้าไป เก้าห้า นี่รอบพิเศษค่ะ พิเศษออกก่อนเนาะ เก้าหก เก้าหกบนค่ะ บนสองตัวเนาะ แต่ปกติรอบที่สอง เก้าห้าค่ะ ของแนวทางพ่อเก่ง เอาพิจารณาค่ะพี่น้อง ใครจะไปนำเพิ่นมือแลงอีกรูดสามนอย ของเพิ่นกับเขาก็เดินอยู่เนาะค่ะ เดินไปสองรอบเนาะค่ะ ปกติกับพิเศษ อเอแนวทางพ่อเก่งค่ะ แนวทางพ่อเก่ง เอามารูดสามน้อยกับเพิ่นมือแลงไปใหม่ค่ะ วิ่งรูดสามกับหก สองตัวสี่หาง สามเก้า สามแปด หกห้า หกสี่ เบิ้ลจะมีสามสามกับหกหกค่ะ สามตัวสามหาง สามหกสี่ หกสามเก้า สามสามหก วิ่งรูด เด่นเท่ากันสามกับหก สองตัวค่ะเน้นสองหาง สามแปด หกสี่ กับสาม สามบทตัวนี้ให้หางเดียวค่ะ สามตัวหางเดียว สามหกสี่ แคปหน้าจอค่ะใครจะไปต่อกับแนวทางพ่อเก่ง กราบขอบบุญขอบคุณแนวทางพ่อเก่งหลายๆเด้อค่ะ ที่เอาแนวทางมาวางทางช่องของเจตาเนาะ กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงค่ะ เลขทุกโตก็เป็นเพียงแนวทางเนาะค่ะพี่น้อง เป็นเพียงแนวทางเนาะค่ะ รับชม รับชม รับฟังเป็นเพียงแนวทางเนาะ มีเขามีหลุดเนาะค่ะ ถ้าหลุดไปก็กราบขอโทษขออภัย ถ้าเขามีไผใดไผตามก็ดีใจนำเนาะค่ะ ดีใจนำดีใจด้วย ถ้าโชคถ้าหมานเนาะ ถ้ามีผู้ใดตาม ฮานอยออกทุกวันเนาะค่ะ ออกทุกวันรูดสามนอยทางช่องของเจตา ฮานอยอสมใจค่ะ รูดสามนอย ของมือว่านนี่เพิ่นหลุดไปคือกันค่ะ หลุด อสมใจบ่เข้าเนาะ มาไปใหม่ไปต่อ เจตาเป็นกำลังใจให้เด้อค่ะ อสมใจ หลุดไปก็บ่เป็นหยัง มื้อนี้ไปใหม่ไปต่อค่ะ ไปต่อ เจตาเป็นกำลังใจให้ กราบขอบบุญขอบคุณอสมใจค่ะ ที่เอาแนวทางมาวางทางช่องของเจตาเนาะ กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงค่ะ เอารูดสามน้อยมือแรงค่ะ กับอสมใจ วิ่งรูดเพิ่นให้มาเก้ากับห้าค่ะ สองตัว สี่หาง เก้าหนึ่ง เก้าศูนย์ ห้าสาม ห้าสี่ค่ะ เบิ้ลก็จะมีเก้าเก้ากับห้าห้า สามตัวสามหางค่ะ เก้าห้าสาม ห้าสามสาม เก้าห้าห้า วิ่งรูดเพิ่นเด่นทอกันเด้อค่ะ ห้ากับเก้า สองตัวเน้นสองหาง เก้าหนึ่งกับห้าสามค่ะ สามตัวเน้นหางเดียวค่ะ อ.สมใจ เก้าห้าสามค่ะ แคปหน้าจอค่ะ ใครจะไปต่อกับ อ.สมใจเนาะ แคปหน้าจอค่ะ กราบขอบบุญขอบคุณ อ.สมใจหลายๆ แล้วก็เอฟซีค่ะ ที่ขาดบ่ได้ เอฟซีทุกท่านพี่น้องป้องปายเนาะค่ะ ที่เข้ามารับชมรับฟังทางช่องน้อยๆของเจ๊ตาเนาะ เข้ามากดไลค์กดแชร์ เข้ามากดติดตาม แล้วก็มาคอมเมนต์เนาะค่ะ เป็นกำลังแรงใจให้เจ๊ตา กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงค่ะ มื้อนี้ก็ขอให้พี่น้องโชคดีค่ะ รูดสามนอยเนาะ กับสามนอย รูดมื้อแลงเนาะค่ะ สามรอบ ให้โชคดี ให้มีความสุขกันค่ะ มีความสุขแล้วก็ให้สุขภาพแข็งแรงกันทุกคน เดินทางไปไสก็ขอให้ปลอดภัยค่ะ เดินทางไปขอให้มีโชค กลับมาขอให้มีชัย คลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะ คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ